สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้ดูตรงสวนนะครับมาติดตามนะครับ หลังจากการใช้กลุ่มปุ๋ยจักรนะครับทั้งตัว อินทรีย์สิบสอง สาม สามและปุ๋ยเชื้อไดโคนะครับ รักษาฟื้นฟูนะครับทุเรียน สวนพี่พงศ์นะครับที่นิคมผังสามจปรนะครับ ซอย ซอยอะไรนะพี่ตรงนี้
สวนบางมุด
ซอยบางมุดอ้าวนี่สวนของพี่พงศ์นะครับสวัสดีครับพี่พงศ์
สวนสวนสวนอนุพงศ์
อ่า อ่าสวนอนุพงศ์นะครับแล้วก็
ครับ
มาดูการฟื้นฟูเป็นระยะก็ใช้มาประมาณก็เกือบเกือบเดือนแล้ว
ครับ
นะครับอ่าแล้วมาดูปฏิกิริยานะครับต้นที่มีปัญหาเรื่องอาการของอ่าเน่าคอดินนะครับนี่นะอ่าพี่พามา
เดือนนึงได้
ทำตรงนี้หน่อยอันนี้พี่เอาดอกออกเลยไหม
อันนี้ตัวนี้ไม่ได้ออกครับ
เอาไม่ได้ออกนะครับอ่านี่ครับเรา
เห็นมันจะใช้
มาดูการที่เราใช้นะครับในการฟื้นฟูแบบแนวอินทรีย์นะครับเดิมอ่าตอนนี้เป็นเน่าคอดินพี่นะ
ครับ
นะครับเน่าคอดินแล้วก็ใช้ ปุ๋ยเชื้อไดโคใส่นะครับแล้วก็ใช้ตัว อาร์ ดี สองห้าหนึ่งฉีดนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาก็คือแห้ง นะคือแห้งแล้วก็เริ่มแตกเนื้อเยื่อมาแล้วนะครับแล้วก็ ของแกก็จะติดดอกมาด้วยนะครับแล้วก็จะแตง นี่นะ
ออก
อ่าก็เริ่มออกแขนงมาแล้วนะผมรักใหม่นะครับ
แหนงออก ฉีดอะไรนะอาดี
อ่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่งไปด้วยนะครับของดรกรนะครับเพื่อฟื้นฟูกลุ่มทางใบนะครับ
ครับ
นี่นะ แล้วก็เห็นไหมอ่าปฏิกิริยาก็คือนะฮะเนื้อก็เริ่มอ่าแตกปลีกออกมาแล้วสวยแล้วนะครับ
ฉีดสี่รอบ
นะอาการเดิมเป็นเน่าคอดินนะครับ พาไปชมต้นอื่นๆนะครับนี่ที่มาแก้ไขของแกนะครับ เห็นนะ แล้วก็
ทีนี้
ต้นนี้นะครับที่
ตัวนี้ยังไม่ได้ดอกออก
มีอาการ ซันเบอร์อยู่บ้างนะครับด้านทิศตะวันตกนะครับแล้วก็มีอาการ ดอกไม่ต้องออกก็ได้พี่ผมดูแล้ว เอาไว้น้อยๆก็ได้นะ
เดี๋ยวจะสอยอยู่
อ่าเพราะว่าดูกำลังกำลังมันออกมาให้
มันต้องดูกันดูแหนงมันจะแย้มเยอะอยู่นะนะ
อ่าอ่าดูให้แขนงมันช่วยนะ
ตัวนี้ออก
อ่าอ่าแขนงมัน
ออกมาช่วงที่ใช้ตัวนี้
อ่า นี่นะฮะอ่าดูปฏิกิริยาการฟื้นฟูตัวนี้ก็เอาไว้สังเคราะห์แสงแทนนะ อ่าการรักษาไปด้วยแล้วก็ไว้ผลผลิตนะครับเราก็ต้องเอาพวกกลุ่มแขนงนะเพื่อไว้อ่าสังเคราะห์แสงแทนกลุ่มใบเก่านะครับที่มีปัญหา นี่นะอาการ ก็ ใช้ อาร์ ดี แล้วก็ตัวปุ๋ยเชื้อไดโคนะครับแล้วก็ ตัว สิบสอง สาม สามกับไอตัวอินทรีย์ก็ใส่เข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับใส่ไปกี่วันแล้วพี่ชุดนั้น
สามสามสิบวันได้เลย
อ๋อก็ก็พร้อมๆกัน
รอบนะ ครับพร้อมกันเลย
อ่า นะครับแล้วก็
ฟื้นพร้อมกันเลยทีเดียว
อ่าปฏิกิริยาแขนงอะไรก็มาหมดแล้วนะครับนี่นะ นะ ก็เราต้องเอาแขนงไว้เลี้ยงเลี้ยงลูกพวกนี้นะ
ครับ
ครับมันก็ไว้ได้นะครับพี่ นะเอาต้นท่องนี้ก็ได้นะ
ครับ
แล้วก็ ต้นมันก็เริ่มแตกความสมบูรณ์ออกมาแล้ว
ครับ
นะครับ
ในโซนนะที่ใช้แล้วมันก็ดูดีแล้วเห็นไหม
อ่า อ่า
นี่
นะครับ
ยอดออกมาแล้ว
อ่าที่ที่ว่านิ่งๆอยู่นะ
ครับนี่
นะครับนิ่งๆมานะครับ
ยอดเริ่มมาแล้ว
อ่าแล้วก็กลุ่มกลุ่มยอดนะครับแล้วก็กลุ่มใบก็เปลี่ยนสีแล้วพี่นะ
ครับ
จากเหลืองๆแล้วก็อ่ากลุ่มยอดก็มาแล้วนะครับนี่ก็เป็นอาการของ เน่าคอดินนะครับแต่ว่า เดิมก็เราก็เหมือนกับทุเรียนดินทรายนะ
ครับ
อ่าแล้วก็พี่แกก็ปลูก กาแฟผสมผสานไว้ด้วยตรงนี้นะครับก็ พี่เองก็เป็น รองประธานได้ไหมพี่ รอง
กลุ่มปุ๋ย
อ่ารองประธานกลุ่มปุ๋ยอ่ากลุ่มปุ๋ยหมักใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าของกลุ่มปุ๋ยหมักนะครับ เนี่ยแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ยอดยอดมาหมดเลยนะพี่นะ
ครับ
นะอยู่ที่อ่าซอยบ้าน อ่าบางมุดนะครับ เนี่ยเรามาดู นะครับผลหลังจากการใช้ของ กลุ่มปุ๋ยตัวนี้มานะครับอาการที่ เป็นเน่าคอดินตอนนี้เช้าๆก็น้ำอะไรไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
น้ำไม่เยิ้มแล้วนะนะครับ เดี๋ยวพอเราฉีดบ่อยๆก็ไอ้พวกไอ้คราบพวกนี้ก็ไอ้เนื้อเยื่อมก็จะแบ่งออกมาก็มันจะมันจะไม่ดำแล้ว
ครับ
นะครับเนี่ยพี่ก็เห็นว่า อ่าการ
ตัวอดีนี่มันเร่งยอดได้ไหม
อ่าเร่งด้วยครับ อ่าช่วย
เน้นแต่ทรงพุ่มไม่ใช่นะ
ครับ
เร่งในสูง
อ่าถ้าว่าถ้าว่าเอ่อที่เรา
ถ้าทุเรียนเล็กไม่เป็นไรนะ
ถ้าทุเรียนเล็กเราก็ชโลมเลย
ครับ
นะชโลมไปเลยแต่ว่าทุเรียนที่ไว้ไว้ไว้
ไว้ลูก
ไว้ลูกไว้ดอกก็เราก็เน้น
ทรงพุ่ม
ในตรงพุ่ม
ครับ
นะครับ แต่ก็คืออ่ามันออกมาก็มันไม่มีปัญหาเพราะมันก็ช่วยช่วยในการอ่า สะสมอาหารไปด้วยแล้ว
ครับ
นะ นะก็ ฟื้นมานะครับ จากเดิมอาการของหน้าโคดินนะครับแล้วก็พี่ใส่กระท่อมด้วยไหมเนี่ย
ไปแล้ว
อ่าแล้วก็ นี่เอ่อเนี่ยเป็นพืชตัวใหม่ของเกษตรกรเลยนะ
ดูใบดูใบ
อ่าแล้วก็ดูใบ
บอกดูดูดูรอบๆเลย
อ่านี่ก็
คิดเลยครับ
ใส่ปุ๋ยเชื้อไปด้วยเหรอ
มาใส่ปุ๋ยสองตัวนะครับตอนนี้
อ๋อใส่เอ่อจับคู่สองตัวนั่นไป
ครับ
ครับ นี่ฮะดูใบนะครับนี่นะฮะใบของเอ่อชุดทำใบสิบสองสามสาม
ครับ
นะครับใบใหญ่แล้วก็ใบจะหนา นะฮะก็ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เลยนะครับตอนนี้เกษตรกรเอาไปใช้กันเยอะนะครับ อ่าสูตรทำใบทุเรียนนะครับเป็นใส่กระท่อม นะครับไม่ใช่ว่าต้นเดียวนะครับนี่นะครับ นี่นะ
เนี่ยผมใส่โซนนี้เนี่ย
อ่าตอนนี้ตอนนี้ใส่หมดแล้วนะกระทงกระท่อมนะ ครับนี่นะฮะ ไม่ได้ดูจากทุเรียนนะครับเรามาดู นะครับ <laughs> นี่นะ นะครับเดิมใบไม่ใหญ่แบบนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
เดิมใบเล็กนะครับนี่ชุดทำใบสิบสอง สามสามอะมิโนฮิมิกนะครับ ของอ่าตัวจักคู่นะครับนี่ฮะดูนะครับ อันนี้ก็ใส่เหมือนทุเรียนได้เลยแค่ยี่สิบยี่สิบกว่าวันนะครับแต่ว่าต้นใหญ่ที่ ที่เราทำใบขายแล้วมีบ้างไหม
ไหน
ที่ที่ว่าต้นใหญ่ๆที่ว่าทำใบขายไปแล้ว มีบ้างเอาไปใส่ได้ยัง
ตัวนู้นใส่ไว้
อ่าแต่นู้นนะครับเดี๋ยวไป พาพาไปชมไป <laughs> อ่ะมาดูพืชกระท่อมบ้างดีกว่านะครับ นี่ก็ใส่ไปแล้วนะแตกใบใหม่มานี่นะครับ เนี่ยครับ ก็ นี่ นะครับ ใบใหญ่โตเลยนะครับนี่ฮะเป็นสูตรทำใบของทุเรียนนะครับแล้วก็มาใส่ พืชกระท่อม
ฉีดด้วยนะฉีดตัวอาดีด้วย
อ่าฉีดอาดีเข้าไปด้วยใช่ไหมครับอ่าโอเคนะมันก็อ่าขยายพวก
ครับ
อ่าจิบตามยอดนะครับแล้วก็กลุ่มใบนะครับขยายใบ นะครับแล้วก็ตรงนู้นต้นใหญ่นะ นะครับก็ใบ ใหญ่หนาเขียวนะครับแล้วก็ เนี่ยก็แกปลูกเป็นอ่าส่วนผสมครับมีกาแฟมีหมากนะครับมีกระท่อมนะครับพืชตัวใหม่มีสตอ มีทุเรียน
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงผสมผสานเลยนะครับหลังจากเนี้ยที่ผมมา ฟื้นฟูให้แกนะครับแล้วก็ทุเรียนนะก็จะมีปัญหาก็เกิดกลุ่มยอดอะไรมาหมดแล้วนะพี่นะ
ครับ
นะครับนะฮะแตกเลยนะ นะครับ
ดูโซนนั้นนะดูต้นสมฝั่งนั้นข้ามได้ไหม
เอาไปเอาได้ครับไป ไปดู ต้นสูงๆแล้วก็ในตอนนี้ นะมีปัญหาก็น้ำคอดินแล้วก็ยอดมาแล้วนะครับนี่ นะครับ นะก็มีปัญหาแห้งของฟิวซาเรียมอยู่บ้างนะพี่นะ
ข้ามได้ไหมอ่ะ เราสับร่อง
ครับ เรามาชมนะครับที่แก ฟื้นฟูนี่น้ำแห้งไหมพี่นี่
แรงจริงแห้ง
อ๋อน้ำแห้งนะก็มีลำธารสวยนะ
แต่ก็รอด รอดพ้นไปจาก
ครับอ่านี่ฮะกระท่อมที่ใส่
ไหม
ชุดทำใบนะครับสิบสอง สามสามไป นะครับใบใหญ่โตเลยนะครับนี่นะครับไม่ใช่เฉพาะ ทำใบทุเรียนนะครับนี่นะครับ เนี่ยตอนนี้ราคาดีนะพี่นะ <laughs> นี่ครับก็นี่ก็ตอนนี้มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับนี่ผมก็ใส่
อ่านี่ก็ยอดก็ออกมาแล้วนะครับ อ่าการที่เราปลูกทุเรียนรวมกับกาแฟมีมีผลกระทบอะไรบ้างไหมพี่ที่
ไม่มีครับ
ไม่มีนะที่ผ่าน
ครับแต่ค่อยๆทยอยออก
อ่าที่ผ่านมานะคือผลกระทบไม่มีนะก็เราก็ปลูกร่วมกันได้
ครับ
นะครับ รอช่วงก่อนเขาก็ปลูกกันทั้งนั้นนะครับ นะก็ยอดก็มาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะ ก็ประมาณประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับนะประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็
ครับ
ตอนนี้ที่โทรมๆอ่า
ครับ มันฟื้นแล้วมันตีลงหมดเลย ถ้าผมเอา
อ่า เพลียใช่ไหมครับ อ่า
ลงลงมาใส่น้อยนึง น่าจะได้
อืม
เนื้อหนาปุ๊บแล้ว
แล้ว
นี่นะ
อืม
เสียตีลงเลย อันนี้คอดิน
ครับ อ่านี่อาการคอดินนะครับก็แห้งแล้วพี่นะ แล้วก็แตกแขนงแตกยอดมานะครับ นี่อ่าชุดที่สองพี่พี่เดินเดินปุ๋ยยังครับนี่
ปุ๋ยรอบสองไหม
ครับ
ใส่ได้แล้วไหมครับ
อ่าใส่ได้แล้วครับประมาณนับจากชุดแรกคือยี่สิบวัน
ครับ
นะครับ
สุดที่โสมนี้นะ
อ่าที่ผสมมานะที่ที่ตัวใช้ตัวอ่าสิบสองสามสามกับตัวอ่าจากธนูเหลืองนะครับตอนนั้นคือสำหรับอ่าบูมต้นก่อนนะครับ
ครับ
นี่นะ ก็ อ่าฝ่ายนี้ก็พี่ก็ใส่ปังโซนนั้นใช่ไหมพี่
ครับ
อ่า
นี่ ว่าดีครับ
อ่าหยดมาแล้วนะครับแล้วก็ อ่ามันจะแตกนะนี่นี่ชุดที่ใส่ไปพี่นะ
ครับ
นะครับแล้วก็มันจะแตกทุกข้อ นะครับนี่การ อ่าบูมต้นรักษาของกลุ่มปุ๋ย จากธนูจากคู่นะครับนี่นะ แล้วก็ผสมผสานด้วย อ่า อาดีนะครับยูมิกนะครับ ฟื้นฟูทุเรียนนะครับแล้วก็ แขนงก็มาเยอะแล้วพี่นะ อ่า
เต็มต้นเลย
อ่านี่นะแขนงมาแล้วนะครับ ก็คิดว่า แค่ประมาณถือว่า ถ้าครบครบสูตรก็ประมาณไม่ถึงเดือนทีพี่นะ
ครับ
อ่าแต่ว่าเราเอาปุ๋ยเชื้อมาใส่ระงับป้องกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ตัวสูตรผสมนะครับในการ balance ปุ๋ยนะครับแล้วก็ใส่นะครับเพื่อสร้างกลุ่มยอด นะครับกลุ่มรากใหม่มานี่นะ ดูการฟื้นนะครับเนี่ย มันจะแตกข้อนะมันจะแตกแตก
ครับ แต่แต่เยอะ
แตกข้อแตกแขนงอ่า ที่ที่ผ่านมาว่าเรา
ติดเลยนะผมว่า
อ่านี่นะ อ่า
สังเกตได้เลย
ครับที่ผ่านๆมาพอเราใส่มันจะไปแตกปลายอย่างเดียว
ครับ
นะครับอันนี้คือ อ่าถือว่ามันพวกรากซ้ายรากขวานะครับมันก็กินอาหาร นะครับแล้วก็ นะครับยอดก็จะดำเลยนะครับตอนนี้นะครับ นะ นี่ก็ดันได้แล้วพี่นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็มันมันกินปุ๋ยเข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับก็เราดัน เพราะว่ากว่ามันจะกินก็ใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันอีก นะครับ การฟื้นฟูนะครับของพี่ก็เดิม ตัดยอดไปแล้วนะพี่นะ
ครับ
อ่าทีนี้พวกน้ำอะไรพวกนี้แห้งหมดไหมพี่
แห้งแห้งแล้วตัวนั้น
แห้งแล้วนะครับ
แห้งครับ
อ่า
ผมพยายามอาบเลยตัวนั้น
อ่าก็ใช้ อาร์ ดี นะครับฉีดอาบไปนะครับ ครั้งแรกก็เราก็ใช้ อาร์ ดี ฉีดอ่า ช่วงเย็นสามครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้มาเป็นช่วงเช้า
ครับ
อ่านะครับ แล้วก็มีต้นในอีกทีหนักๆอีกให้แบบนี้
ตัวนี้ไม่ไม่มีคือต้นนี้ต้นนี้ก็ออกขึ้นอาการนั้น
อ่า อ่าตอนนี้ก็ก็มีอยู่
นิ่งนะ
ครับ
เริ่มนิ่งนะ
เนี่ยแต่ว่า ก็หมวกก็เริ่มเปิดมาแล้วนะพี่นะนะครับ นี่ด้านนี้สักชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูอาการของ หน้าขอดินของพี่เขานะครับนี่นะก็ใช้ กลุ่มปุ๋ยเชื้อไปด้วยนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนะแขนง
นิ่งไหม
อ่าแขนงอะไรมาชุด
มันไม่สุดลงแต่มันดูพวกนี้มันมา
อ่ามันมามันมันเริ่มปฏิกิริยาเริ่มขึ้นแล้วนะนี่นะครับ นี่ก็นะฮะ มันก็มาแล้วถ้าถ้ามีปัญหาคือออกมาแล้วมันจะไหม้
อืมครับ
ใช่ไหมแต่นี่คือคือรากกลุ่มรากมันฟื้นแล้วนะครับ ถ้าก่อนก็คือจะออกมาแบบ แบบเก่าๆแล้วก็ตันแล้วก็หลุดร่วงไหม้แบบนี้พี่นะ
ครับ
นี่ออกมาแล้วก็คือกลุ่มใบเริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับ การฟื้นของ ในแนวอินทรีย์นะครับ นะครับเราก็มาดูกลุ่มแขนงคือหมายความว่ากลุ่มกลุ่มรากใหม่ของมันพี่นะ
ครับ
นะครับว่าตอนนี้คือรากใหม่ไม่ได้กินอาหารเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยก็ฟื้นรากนะครับ ปฏิกิริยาแค่ เกินหนึ่งเดือนนะครับของ สวนที่ตรงที่นี่นะครับอันนี้ก็ มีปัญหาของอาการซันเบอร์ด้านทิศตะวันตกนะครับ
เอางูขึ้นแล้วนะ จะแตกแล้ว
อ่าอ่านให้ดู ครับอ่าจะเริ่มเริ่มเขียวขึ้นนะเนี่ยดูปฏิกิริยาการ แตกของ หมวกรากแล้วก็ทำให้ ย่อยก็จะมานะครับนี่นะ ก็ถือว่า มาใช้แค่ ระยะแค่นี้ก็ดูแล้ว พึงพอใจไหมพี่กับการฟื้นฟูในระบบอินทรีย์แบบนี้
ครับผมเข้าใจครับ
อ่านะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็น แนวปลอดภัยด้วยนะเป็นการฟื้นฟูแบบแนวแนวปลอดภัยเพราะว่าของพี่ อนุพงษ์เองก็มันมีหลายแปลงนะมีหลายแปลงแล้วก็ทำทำคนเดียวด้วย
<laughs> ไม่ค่อยทัน
<laughs> ทำคนเดียวด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นส่วนผสม อ่าทุกแปลงไหมพี่ที่พี่ทำเป็น
ครับ
เป็น
เป็น
ทุกแปลงนะ
ครับ
นะก็ นับว่าเป็นเป็นพันต้นได้ไหมเนี่ย ถึงไหม
ตรงนี้ส่งสองร้อยกว่าต้นได้
อันนี้สองร้อยกว่าแล้วก็แปลงนู้นอีก
แปลงนู้นก็ร้อยกว่าสองร้อยเนี่ย
ร้อยกว่านะแล้วก็แปลงใหญ่อีกนะก็ทำทำคนเดียวนะครับ นะก็ มาให้เพื่อนๆนะครับติดตามดูนะครับว่าการแก้ไขแบบแนวอินทรีย์นะครับของอ่า สวนพี่อนุพงศ์นะครับพี่อนุพงศ์นามสกุลอะไรนะพี่
หลักทรัพย์ครับ
อ่าพี่อนุพงศ์หลักทรัพย์นะครับอยู่ที่เอ่อซอย
ซอยบางมุด
ซอยบางมุด
ครับ
นะครับเอ่อ
จปร
ตำบลจปร
ครับ
นะครับหมู่สามตำบลจปร
ครับ
นะครับ อ่าอำเภอกาบบุรีจังหวัดระนอง
ครับ
นะครับว่าการฟื้นฟูแบบแนวอินทรีย์นะครับทุเรียนที่มีปัญหาอาการของอ่ารากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินนะครับแล้วก็มีตัวฟิวซาเรียมอยู่บ้างด้วยนะครับ
ครับ
ในช่วงอ่าหน้าแล้งนะที่ปีนี้ก็ดูมันเป็นหนักกว่าเพื่อนนะ
ครับ
อ่าทุกปีปีมันน้อยนะพี่นะ
น้อยน้อย
อ่าแต่ปีนี้ อ่าอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะ
แต่แปลงที่ว่าสวยก็ยังเป็น
นะครับ อ่า
ครับ
เลยก็มันเป็นช่วงแล้งด้วย
ครับ
นะแปลกปีนี้นะมาเป็นอ่าช่วงเน่าคอดินนะครับแนวฟิวซาเรียมนะครับมาเป็นช่วงแล้งนะครับนี่ก็ อ่าของพี่ตัดยอดแล้วก็เราก็จะมองเห็นนะครับว่ายอดมาแดงไปหมดเลยนะครับเนี่ย ก็ เป็นวิทยาทานให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าเราแก้ไขนะครับแบบเกษตรปลอดภัยแล้วก็ลดต้นทุนนะครับก็ฟื้นฟูทุเรียนได้นะครับโดย
จริงนี่ถ้าผมไม่พอกไว้ให้ดูตัดนั้นนะ
นั่นนะนะ
ไม่จริงนะ
อ่าในนั้นมันเป็น
ผมพอกไว้นะ ผมขึ้นเอาตัวนี้เนี่ยว่า
ใช้ใช้
ไฟท็อปลง
อ๋อแล้วก็ใช้ปุ๋ยเชื้อ
ครับทา
ใช้ใช้ปุ๋ยเชื้อทา
ครับดูมันยังอยู่
อ่า
ถ้าไม่ทาไปแล้ว
อ่า อ๋อถ้าไม่ทาคือมันกิน
เข้ากิ่งใหญ่แล้ว
อ๋อข้าวกิ่งใหญ่แล้วก็ไปหมดนะ
ครับ ครับ
นี่ก็พอทาก็หายแล้วก็ยอดมาแดงหมดเลย นะครับ
แต่ตัวนี้ยังนิ่งอยู่แต่ไม่ไม่ลามถึงว่าเชื้อไม่ลาม
อ่า อ่านี่นะครับก็นะก็ทั้งเป็นปุ๋ยทั้งอ่าช่วยในเรื่องทางดินนะครับแล้วก็ประหยัดโดยไม่ต้องไปใช้อ่าไม่ทงไม่ทาทา <laughs> ก็เอ่อจะกลายเป็นต้นสีดำนะมารักษาแบบแนวอินทรีย์เนี่ยจะไม่มีต้นสีแดง นะครับนี่ก็ถือว่าต้นนี้ก็คือเป็นหนักนะก็อาการมาเนี่ยก็อาการเก่าก็เห็นไหมกินแตกหมดเลยนะต้นนะ นะครับแล้วก็พี่ก็มาแก้ไข นะครับ เป็นแนวเกษตรปลอดภัยให้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube แบบแนวเกษตรปลอดภัยนะครับณสวนพี่อนุพงศ์นะครับ นิคม สามจปรนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ